ครั้งนี้พี่เซลจะพามาแวะร้านทีเด็ดเลียบมอเตอร์เวย์นี่คือร้านเตี๋ยวเรือลานบิน ก็เป็นร้านเลียบมอเตอร์เวย์เส้นทะลุแฟชั่นนะ บรรยากาศร้านดีมากเลย ใครสายก๋วยเตี๋ยวเรือพี่เซลแนะนำร้านนี้เลยนะ ดูสิบรรยากาศเรียบๆสบายๆและที่เด็ดของเขาคือพาน้องหมามาได้ด้วย นี่เดมอนถูกใจใหญ่เลย อาหารที่นี่มีหลากหลายนะไม่ว่าจะเป็นตามสั่งเตี๋ยวเรือส้มตำนะอื้อหือน่ากินมากๆ สั่งมาก็เป็นเซตเกี๊ยวหมูทอดนี่ถือว่าเด็ดอร่อยมากๆครับ แล้วก็นี่เลยหมูน้ำตกนะ แล้วก็เกาเหลาเนื้อเปื่อยของพี่เซลอื้อหือมาม่าหมูน้ำตกน่ากินมากครับ รสชาติดีเลยร้านนี้ โดยเฉพาะเกาเหลาเนื้อเปื่อยนี่อื้อหือถือว่าเด็ดครับ น้ำซุปนี่เข้มข้น แต่เกี๊ยวหมูทอดนี่อร่อยนะ อืมใครมาต้องสั่งครับ ของทานเล่นอันนี้อร่อยเลย ข้าวที่พี่เซลสั่งก็เป็นกะเพราเนื้อสับนะไข่ดาวอือหือไข่แดงเยอะอย่างนี้มันแน่นอนครับกะเพรานี่ มันต้องกินกับไข่แดงนี้นะแล้วรสชาติดีเลยกะเพราหอมนะครับ เผ็ดหน่อยๆอืมตัดน้ำพริกน้ำปลานะอืม work เลย อร่อยครับ และลูกชิ้นนี่ถือว่าเป็น signature ของทางร้านนะ ลูกชิ้นย่าง น้ำจิ้มดีเลยครับอื้อหือดูสิ น่ากินมาก ถูกใจเดมอนเลย นี่ร้านนี้น่ารักนะ ที่ให้น้องหมาเข้ามาได้ ฉันใครมาแถวเลียบมอเตอร์เวย์ร้านเตี๋ยวเรือลานบินนะพี่เซลการันตีความอร่อย บ๊ายบาย